สวัสดีครับทุกคนนะวันนี้เรามาเจอกันตามนัดนะครับก็คือ1 ทุ่มตรงนะครับก็มาเจอกับครูนะครับครู X ศูนย์กวดวิชา My Tutor ดอนเมืองครับวันนี้ครูจะมาสอนนะในส่วนของเทคนิคการทำข้อสอบคณิตศาสตร์นะในส่วนข้อที่มันยากๆแล้วก็จะต้องใช้เทคนิคในการทำนะเราถึงจะสามารถที่จะทำข้อสอบได้ทันเวลาได้ถูกต้องนะครับวันนี้เรามาถึงในตอนที่2นะครับอันนี้เป็นข้อสอบชุดที่2แล้วก็ในคราวที่แล้วนะครับครูสอนในตอนที่1ไปแล้วนะวันนี้ก็จะกลายเป็นตอนที่2นะครับ โอเคเดี๋ยวนะครับครูขอ ดูก่อนนะครับว่า มีใครเข้ามาแล้วบ้างนะครับเดี๋ยวสักครู่หนึ่งนะครับเดี๋ยวรอให้เพื่อนๆเข้ามาก่อนเนาะแล้วเดี๋ยวเราก็จะได้เริ่มเรียนกันเดี๋ยวครูขอเข้าไปเช็คนิดนึงนะครับว่ามีใครได้เข้ามาแล้วบ้างนะครับโอเคเดี๋ยวสักครู่นะครับ ได้ใครเข้ามาแล้วนะก็นะครับทักทายคุณด้วยนะแล้วก็ฝากกดแชร์ด้วยนะครับฝากกดแชร์ด้วยนะใครเข้ามาแล้วนะครับโอเค เดี๋ยวครูขอดูนะว่ามีใครมาแล้วบ้างครับ โอเคครับ ไหนใครเข้ามาแล้วนะใครเข้ามาแล้วครับทุกคนก็นะทักทายคุณนิดนึงนะครับโอเควันนี้นะฝนตกนะครับบรรยากาศน่านอนมากนะครับโอเค ปันปันเข้ามาแล้วใช่ไหมครับ <laughs> ปันปันเริ่มต้นขอเพลงจีหอยเลยเหรอ <laughs> โอเคนะเดี๋ยวตอนท้ายจบไลฟ์นะเดี๋ยวครูจะเปิดให้นะครับเดี๋ยวครูจะเปิดให้แล้วครูเอ็กซ์จะเต้นตอนท้ายเลยนะครับในเพลงจีหอยนะครับเอาใครยังไม่ได้เข้ามานะครับก็นะปันปันฝากสะกิดเพื่อนด้วยนะครับเนาะใครเข้า ก็ใครยังไม่เข้ามาฝากสะกิดเพื่อนให้เข้ามาด้วยนะครับแล้วใครเข้ามาแล้วนะฝากกดไลค์กดแชร์ครูด้วยนะครับโอเคสวัสดีครับน้องภูมิน้องภูมิเข้ามาแล้วนะครับแล้วก็น้องเพียวโอเค นะวันนี้เรามานะอย่างที่ครูบอกแล้วครับว่าเรามาถึงในส่วนของข้อสอบคณิตศาสตร์ที่มันยากใช่ไหมครับมันยากแล้วก็นะข้อนั้นเนี่ยจะต้องใช้เทคนิคในการแก้บางข้อนะ เรียนมานะครับเรียนมาไม่เคยเจอมาก่อนเลยนะครับก็คืออย่างที่บอกครับว่าคือถ้าข้อสอบนะข้อสอบเข้าม.1 เนี่ยมันออกเหมือนกับที่ครูสอนที่โรงเรียนเราคงไม่ต้องมาติวเพิ่มแต่ว่าเวลาข้อสอบมันออกจริงๆใช่ไหมครับมันออกนอกเหนือจากที่เราได้เรียนไงเราก็เลยต้องมาหาความรู้เพิ่มเติมนะครับแล้วครูก็พยายามไปคัดข้อสอบมาให้ว่าข้อไหนที่มันแบบยากๆแล้วต้องใช้เทคนิคในการแก้เนี่ยนะครับครูก็อยากให้ทุกคนนะครับได้มาเรียนนะครับในไลฟ์นี้กับครูนะครับโอเคก็เดี๋ยวมีคนเข้ามาพอสมควรแล้วนะครับ นะเดี๋ยวครูขอเวลาอีก1นาทีทุกคนอีก1นาทีเดี๋ยวขออีกนิดนึงนะครับให้คนเข้ามานะมากกว่านี้นิดนึงนะครับ นะใครเข้ามาแล้วนะครับเพื่อนใครยังไม่เข้ามาตามด้วยนะครับ <laughs> วันนี้ฝนตกอากาศดีมากแน่นอนนะครับแต่ว่าก่อนที่จะนอนนะครับเดี๋ยวมาเรียนก่อนนะครับมาเรียนก่อนมารับเทคนิคดีๆจากครูก่อนนะครับแล้วค่อยนะครับไปนอนเนาะโอเค นะใครมาเข้ามาแล้วนะครับเม้นรายงานตัวครูด้วยนิดนึงนะครับ เนาะโอเค เอ๊ะไม่ชัดเหรอหน้าจอเบลอเหรอหรือเป็นยังไงครับคนอื่นหน้าจอเบลอไหมนะครับ นะ คนอื่นนะครับลองดูมีนะครับมีบางคนบอกว่าหน้าจอมันไม่ค่อยชัดอ่ะนะครับแต่ว่านะ ของครูที่ครูเช็คนะครับมันก็ชัดเนาะลองยกของตัวเองดูครับว่าเป็นยังไงนะครับโอเคงั้น ได้เวลาแล้วนะครับ นะครูจะนะครับขอเริ่มเลยนะครับในข้อแรกเราจะได้วันนี้เราจะได้แบบเลิกเร็วๆนะครับเพราะอากาศมันดีมันน่านอนใช่ไหม <laughs> นะครับโอเคนะครูเอ็กซ์ก็แอบอยากแอบไปนอนนะครับก็เดี๋ยวเราเริ่มในวันนี้นะครับเป็นข้อสอบชุดที่2ตอนที่2นะครับก็ในส่วนของข้อแรกนะครับก็คือทุกคนดูนะดูพร้อมครูนะครับดูโจทย์พร้อมกันเลยโจทย์ต้องการให้เราหาผลบวกของหลักหน่วยทุกคนครับน้องทุกคนขีดเส้นใต้คำว่าหลักหน่วยข้อสอบถ้าเราไปเจอข้อสอบที่เป็นเลขยกกำลังแล้วเห็นไหมครับเลขชี้กำลังเยอะๆแบบนี้นะข้อสอบเวลาเขาจะออกเนี่ยเขาจะชอบออกเป็นแพทเทิร์นนี้ก็คือว่าบางทีบอกว่าให้เราหาผลบวกบ้างละผลคูณบ้างละนะเพราะฉะนั้นเราต้องดูดีๆคำว่าผลบวกหลักหน่วยผลคูณหลักหน่วยตรงนี้ขีดเส้นใต้ตัวนี้ไว้ให้ดีๆครับ นะครูอ่านโจทย์ให้ฟังอีกรอบหนึ่งโจทย์บอกว่าจงหาผลบวกหลักหน่วยของผลบวกก็คือ2ยกกำลัง 1,117 ครับบวกด้วย 3,100 100นะครับไอ้โทษทีครับ 3,000 ยกกำลัง 1,117 นะแล้วก็บวกด้วย 9 ยกกำลัง 1,117 เห็นไหมครับว่าทุกตัวเนี่ยเลขชี้กำลังเป็นหลักพันแล้วเท่ากันหมดเลยแบบนี้ครับอ่ะโหครูยกกำลัง 1,000 นี่แบบว่าคิดกันแบบนะครับหัวสมองแตกแน่นอนนะครับหัวสมองแตกมาเป็นอะไรโกโก้คันเลยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะในเราต้องมีเทคนิคในการทำในเรื่องนี้ว่าเฮ้ยเราจะทำยังไงนะครับถ้าเราไปเจอโจทย์ที่เป็นแบบนี้ซึ่งถามว่ามันเกินชั้นเรียนไหมเกินครูบอกเลยครับว่ามันเกินชั้นเรียนเราป.6 เรายังไม่ได้เรียนถึงเรื่องนี้นะครับแต่ว่าเวลาข้อสอบเขาออกใช่ไหมเขาก็นะออกเนื้อหาที่มันเกินอยู่แล้วครับเกินจากที่เราเรียนนะครับอ่ะโอเค นะนี้เรามาดูนะครับในเทคนิคที่ครูจะสอนนะครับครูจะเรียกเทคนิค ที่แก้โจทย์ที่เป็นลักษณะนี้ว่านะครับ หวานนิดนึงนะครับบอกว่าเทคนิคครูจะเรียกว่าวนไปเรื่อยๆทุกคนจดตามเลยนะครับวนไปเรื่อยๆจนเจอคนที่ใช่ <laughs> นะครับวนไปเรื่อยๆจนเจอคนที่ใช่นะครับ <laughs> มีหัวใจให้นิดนึงนะครับเพิ่มความหวานเนาะโอเคนะนี่คือจำง่ายๆครับวนไปเรื่อยๆจนเจอคนที่ใช่สิครูเอ็กซ์ใช้ได้ยังไงใช่ไหมใช่ใช่ครับไปเจอคนใช้เลยนะครับโอเคเจอคนที่ใช่ครับแบบนี้โอเคทำยังไงครูนะครับลำดับแรกครับวิธีการนะเทคนิคนะครับในการทำอันแรกขั้นตอนแรกครับทุกคนเราจะต้องยกกำลังทุกคนจดลงไปนะครับเราจะต้องยกกำลัง นะ จนเจอ ตัวซ้ำครับนี่คือขั้นตอนแรกที่เราจะทำครับเราจะต้องยกกำลังยกกำลังจนเจอตัวซ้ำขีดเส้นใต้คำว่าเจอตัวซ้ำนะครับนี่คือขั้นตอนที่1นะครับทุกคนขั้นตอนที่2พอเรายกกำลังเสร็จแล้วนะครับเราจะต้องหาร เลขชี้กำลัง ด้วยจำนวน หารเลขชี้กำลัง ด้วย จำนวน ตัวของ รอบวงซ้ำครับ รอบแล้วก็ วนซ้ำ เดี๋ยวความหมายคืออะไรเอาตัวครูเอ็กบังแล้วนะครับเป็นเอาบังแล้วโอเค นี่เดี๋ยวย่อให้นิดนึงนะครับเดี๋ยวเราไปดูนะครับว่าเอ๊ะมันต้องทำยังไงนะเดี๋ยวเราจด step ไปก่อนนะครับเดี๋ยวเราพอครูไป อธิบายให้ฟังทุกคนจะเข้าใจมากยิ่งขึ้นครับก็คือให้เราหารเลขชี้กำลังด้วยจำนวนตัวของรอบวงซ้ำเสร็จแล้วจากนั้นนะครับให้ดูเศษครับ ให้ดูเศษ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับเทคนิคนี้มี2ขั้นตอนนะครับ2ขั้นตอนเท่านั้นเองครับง่ายๆโอเคไหมครับทุกคนพร้อมไหมครับตรงนี้เดี๋ยวดูก่อนนะพร้อมนะพร้อมนะทุกคนเดี๋ยวคิดไปพร้อมครูเดี๋ยวครูจะลองทำให้ดูในจำนวนแรกก่อนครับจำนวนแรกก็คือ2ยกกำลัง 1,117 ยกกำลังเยอะมากนะครับทำยังไงครับทำยังไงเราดูนะขั้นตอนแรกครูบอกว่ายกกำลังจนเจอตัวซ้ำ เราก็เอา2นะครับไปยกกำลัง1 2กำลัง1ได้เท่าไหร่ครับได้2ใช่ไหมครับจากนั้นต่อเลยครับ2กำลัง2ได้เท่าไหร่ครับได้4นะทุกคนนะ2กำลัง2ได้4นะ ถัดมา2กำลัง3นะครับ2กำลัง3นะ2กำลัง3เท่าไหร่ครับใครจะตอบ6นะครับ นะ2กำลัง3ได้อะไรครับ2กำลัง3ก็คือ2คูณกัน3ตัวมันก็คือ8นะครับทุกคนอย่างนี้นะครับ ต่อครับเห็นไหมเราเวลาเราทำไปเรื่อยๆยกกำลังปุ๊บให้เราพยายามดูตัวหลักหน่วยเฮ้ยมันยังไม่ซ้ำเลยถ้ายังไม่ซ้ำทำไปเรื่อยๆจนเจอคนที่ใช่ไงที่เราบอกวนไปเรื่อยๆจนเจอคนที่ใช่เพราะฉะนั้นยังไม่ซ้ำเลยเห็นไหมครับต่ออีกถ้ายังไม่เจอนะครับ2ยกกำลัง4ได้เท่าไหร่ครับได้16อ้าวครู นะยังไม่ซ้ำอีก ยังไม่ซ้ำทำอีกครับก็คือกลายเป็น2ยกกำลัง5ครับ2กำลัง5ได้ไหร่ครับได้32เห็นไหมครับเจอแล้วพอเราเจอตัวซ้ำปุ๊บหยุดทันทีเจอตัวซ้ำปุ๊บหยุดเลยครับหมดแล้วนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเห็นไหมครับเรามาเจอตัวที่มันซ้ำคือเลขอะไรครับเลข2ครับเห็นป่ะ เนี่ยซ้ำคือเลข2แล้วเราก็หยุดเลยแล้วเราก็ดูว่าอ๋อมันมีกี่ตัวที่มันนะครับกี่ชุดครับก็คือ4ตัวเห็นป่ะพอครบ4มันก็จะวนซ้ำมารอบเดิมเห็นป่ะ2 4 8 6พอรอบใหม่ก็จะเป็น2 4 8 6เหมือนเดิมแสดงว่าตรงเนี้ยมันกี่ตัวครับ4ตัวครับ โอเคนะครับพักแล้วนะเห็นไหมครับเนี่ยจบแล้วทำแค่นี้คือ step ที่1แต่ว่าข้อนี้มันมีกี่ตัวครับมันมี3จำนวนเราก็ต้องทำให้ครบทั้ง3จำนวนครับเรามาดูต่อครับในตัวที่2ครับก็คือ3ยกกำลัง 1,117 ครับทุกคน นะครับ ช่วยครูทำหน่อยเร็วนะครับทำไปพร้อมครูครับทำไปพร้อมครูเลยนะครับว่าเฮ้ยเนี่ยลองยกกำลังไปเรื่อยๆนะครับแล้วดูว่าเราเจอตัวซ้ำพอเจอตัวซ้ำตรงหลักหน่วยเมื่อไหร่ให้เราหยุดทันทีนะครับ โอเคนะครับทำไปพร้อมครูนะทุกคนนะเราจะได้แบบไปพร้อมๆกันก็3ยกกำลัง1ได้เท่าไหร่ครับ3โอเคไหม3กำลัง2ได้เท่าไหร่ครับ ได้9นะโอเค3ยกกำลัง3ครับได้เท่าไหร่ครับ27เจอตัวซ้ำยังเลยครูเห็นป่ะยังเลยนะก็ตัวแรกคือ3ตัว2คือ9ตัว3คือ7ยังถ้ายังไม่เจอทำอีกครับจนเจอ3ยกกำลัง4ครับได้เท่าไหร่ครับได้81ยังไม่ซ้ำอีกนะยังไม่ซ้ำก็ทำอีกครับ3กำลังเท่าไหร่ครับ3ยกกำลัง5ครับ3ยกกำลัง5ก็คือ3คูณกัน5ตัวหรือเราดูง่ายๆครับเราก็เอาเลขข้างบนน่ะก็คืออย่างข้อนี้ก็คือ81ไปคูณกับ3เพิ่มเข้าไปแค่นั้นเองจบนะครับก็คือได้เท่าไหร่เอ่ยได้243เจอไหมทุกคนเจอไหม <laughs> เจอยังเจอยังนะครับเจอยังเจอยังเจอแล้วถูกป่ะเห็นไหมเห็นไหมนะเจอ3ซ้ำแล้วเห็นป่ะตรงนี้หลักหน่วยซ้ำกันแล้วก็คือเลขอะไรครับเลข3นั่นเองครับเห็นไหมครับ แสดงว่าอ๋อถ้าเจอแบบนี้แล้วหยุดเลยหยุดเลยนะครับแล้วเราก็ดูว่าวนรอบซ้ำของมันเนี่ยมีกี่จำนวนก็คือกี่จำนวนครับ4จำนวนนั่นเองครับก็คือ4ตัว แบบนี้เห็นไหมครับทุกคนทันไหมครับเนาะทันนะทันนะทันนะครับโอเค แล้วจากนั้นทำไงต่อครับเหมือนเดิมหลักการ Copy มาเหมือนเดิมเดะเลยทำไงก็เหลือจำนวนสุดท้ายแล้วครูก็คืออะไรครับก็คือ9ยกกำลังด้วย 1,117 ครับแบบนี้ เห็นไหมและทำเหมือนเดิมเลยก็ใช้เป็น9กำลัง1ได้อะไรครับได้9ครับ9ยกกำลัง2ก็คือ9คูณ9นะครับได้81ยังไม่เจอตัวซ้ำทำต่ออีกครับ9ยกกำลัง3ครับ9ยกกำลัง3ได้729เห็นไหมครับ9เป็นใจดีนิดนึงเห็นไหมคือเจอตัวซ้ำแล้วครูก็คือเจอเลขอะไรครับเลข9นั่นเองครับเห็นป่ะเจอซ้ำแล้วครับเนี่ย เห็นไหมเจอแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยแสดงว่าในจำนวนนี้ก็คือวนรอบซ้ำของมันคือกี่ตัวครับ2ตัวนั่นเองครับตัวนี้ ทุกคนทันไหมครับทันไหมทันไหมตรงนี้นะทันนะครับ โอเคเพราะฉะนั้นเนี่ยเราเจอแล้วนะครับทุกคนก็ ตัวนะครับ4ตัวนะครับตัวนี้คือ4ตัว เห็นไหม4ตัวนะครับแล้วก็อันนี้กี่ตัวครับ4ตัวแล้วอันนี้กี่ตัวครับ2ตัวครับแบบนี้ โอเคนะครับ เนี่ยเจอแล้วนะครับโอเคแสดงว่า step ที่1นะครับ mission complete แล้วทุกคนก็คือ step ที่1ที่ครูสอนครับก็คือว่ายกกำลังจนเจอตัวซ้ำเราทำเสร็จแล้ว step ที่1ครับ เยี่ยมนะครับนี่ step แรกเสร็จแล้ว เราก็ไป step ที่2ครับ step ที่2ก็คืออะไรครับหารเลขชี้กำลังด้วยจำนวนตัวของวนรอบซ้ำคำว่าจำนวนตัวของวนรอบซ้ำก็คือตัวนี้แหละอย่างเงี้ย นะตัวแรกมันคือ4ตัวตัวที่2ก็คือกี่ตัวครับ4ตัวครับตัวที่3ก็คือกี่ตัวครับ2ตัวเนี่ยเราเอาตัวเนี้ยไปหารครับ โอเคไหมครับทันไหมครับตรงนี้ทุกคนนะทันนะทันนะโอเคงั้นเรามาทำพร้อมกันเดี๋ยวครูลองทำอันแรกให้ดูนะและเดี๋ยวครูจะลองให้ทุกคนช่วยครูทำนะครับอันที่2นะโอเค อันแรกครับเราก็เอา 1,000 นะเอา 1,117 เห็นป่ะคือบังเอิญว่าในข้อนี้ครับเนี่ยใน2จำนวนแรกอะครับ มันวนซ้ำเท่ากันก็คือ4ตัวเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยง่ายนิดนึงนะครับมันก็เลยแบบโอเคทุ่นแรงเราไป1ขั้นตอนนะครับเราก็หาแค่ตัวเดียวคือเราก็เลขชี้กำลังอะครับก็คือเอา 1,117 ครับแล้วก็มาหารด้วย4ครับ 1,117 นะครับหาร4ครับ นี่ทุกคนหาร 4 แบบนี้นะครับ โอเคหารเลยหารปกติหารยาวปกติครับ4อะไรครับ4 2 8ครับลบกันเหลือเท่าไหร่ครับเหลือ3ครับเห็นไหม แล้วก็จากนั้นนะครับดึง1ลงมา4อะไรครับ4 7 28ครับลบกันเหลือเท่าไหร่เหลือ3ครับแล้วก็ดึง7ลงมาครับ4อะไรครับ4 9ได้36ครับแล้วก็ลบกันเหลือเศษ1เห็นไหมครับ step ที่2ครูบอกว่าพอเราหารแล้วให้เราดูเศษของมันเห็นไหมครับมันเป็นเศษ1พอมันเป็นเศษ1ก็หมายความว่าเนี่ยหลักหน่วย ก็คือนะของตัวแรกก็คือเลข2ก็คือเลขนี้ เห็นไหมเพราะว่ามันเป็นเศษ1เราก็คือเอาแค่ตัวแรกนะครับ อันนี้ก็เหมือนกันครับ3ยกกำลัง 1,117 ก็มันเป็นเศษเท่ากันไงเพราะว่ามันวนรอบ4ตัวเหมือนกันใช่ไหมครับเราก็เอาไปหารเพราะอะไรเนี่ยมันก็เป็นตัวแรกเหมือนกันเห็นไหมครับเราได้แล้วเห็นป่ะแสดงว่าในตัวแรกหลักหน่วยของจำนวนที่1คือเลข2ครับแล้วก็หลักหน่วยของจำนวนที่2คือเลข3ครับโอเคไหมครับ ทุกคนนะครับ ทุกคนดูหน่อยนะครับว่าตัวที่3เนี่ยนะครับ9ยกกำลัง 1,117 ครับเห็นไหมเราต้องหารด้วยเลขอะไรครับหารด้วยเลข2ทุกคนช่วยครูคิดหน่อยนะว่าเนี่ยไอ้ตัวเนี้ยครับ หลักหน่วยของมันจะเป็นเลขอะไรครับ หลักหน่วยของมันเป็นเลขอะไรครับมาทุกคนช่วยครูคิดหน่อยเร็วนะครับใครได้แล้วนะครับเม้นมาเม้นมานะครับเหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวต้องบอกว่านะใครช่วยครูตอบนะครับช่วยครูเม้นนะครับสอบติดแน่นอน ทุกคนช่วยครูคิดหน่อยเร็วนะครับว่าหลักหน่วยของตัวสุดท้ายเมื่อทำแบบนี้แล้วหลักหน่วยของมันจะมีค่าเท่าไหร่ครับช่วยครูคิดเร็วนะครับ นะตอบมาเลยนะครับในเม้นเร็วครูรอคำตอบอยู่ทุกคนช่วยกันช่วยกัน นะเดี๋ยวครูตั้งไว้ให้นะครับตั้งไว้ให้ตั้งไว้ให้ก็คือมันจะกลายเป็น 1,117 ใช่ไหมครับแล้วก็หารอะไร หาร2ครับ ไหนใครได้แล้วช่วยครูตอบหน่อยเร็วนะครับมีภูมิตอบมาแล้วครับภูมิตอบว่า9ครับปันปันตอบมาแล้ว9ครับมีใครอีกครับ มีใครอีกไหมมีใครไหมมีตอบมา2คนแล้ว9ครับเราดูซิว่าจะถูกไหม มีมากกว่านี้ไหมครับช่วยกันตอบได้เร็วนะครับนะ ช่วยกันตอบโอเคนัดตอบมาแล้ว9ครับโอเค9 9 9เลยใช่ไหม <laughs> นะมีอีกไหมเอ่ยมีอีกไหมเอ่ยที่จะตอบมีไหมครับมีไหมครับ นะ โอเค เพียว9ครับ ทุกคน9หมดเลยเหรอ <laughs> นะมาดูนะโอเคงั้นนะครับหมดเวลาแล้วมั้งนะครับโอเค มาดูเฉลยเลยทุกคนก็เหมือนเดิมนะครับก็หารไปเลยครับก็คือ2 5ได้10ใช่ป่ะลบกันเหลือ1แล้วก็ดึง1ลงมา2 5เป็น10ลบกันเหลือ1ดึง7ลงมาถูกไหมครับแล้วก็2เท่าไหร่ครับ2 8เป็น16ครับโอเคนี่ครูเขียนอยู่ในช่องแคบเห็นไหมช่องแคบตรงไหล่ครูเหลือเศษ1ครับเศษ1โอเคเพราะฉะนั้นเนี่ยแสดงว่าอ๋อเหลือเศษ1นะครับเดี๋ยวครู X เบี่ยงไงเบี่ยงไงโอเคนะเศษ1เศษ1ครู X เบี่ยงอย่างนี้นะครูเขียนเลื่อนจอนะครับพอเหลือเศษ1ปุ๊บอ๋อโอเคแสดงว่านะครับมันต้องเป็นตัวแรกใช่ไหมตัวนี้เก่งมากครับทุกคนโอเคเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม <laughs> นะครับเก่งมากเก่งมากเพราะฉะนั้นนะครับเศษคือตอบ9ครับนี่ เห็นไหมพอเราทำเสร็จปุ๊บนะโจทย์ถามอะไรครับโจทย์ต้องการให้เราหาผลบวกของเลขหลักหน่วยเพราะฉะนั้นเรารู้แล้วครับเลขหลักหน่วยของตัวแรกคือเลข2หลักหน่วยของตัวที่2คือเลข3หลักหน่วยของตัวที่3คือเลข9เราก็จับมันมาบวกกันเลยครับทุกคนง่ายมากเห็นไหมตอบเท่าไหร่ครับอ้าวมา เร็วเม้นมาเร็วเม้นมาตอบเท่าไหร่ตอบเท่าไหร่ ตอบเท่าไหร่เอ่ยข้อนี้บวกกัน <laughs> นะครับบอกครูให้น้องป.2 ทำได้เลยครับบวกกันแค่นี้ใช่ไหมแต่ครูอยากได้คำตอบของทุกคนนะครับมาตอบมานะตอบมาเร็วเมื่อกี้นี้เร็วนะครับทุกคนเหมือนเดิมนะลืมบอกนะครับเดี๋ยวไปดูนะครับใครตอบนะครับจนจบเดือนเนี่ยเหลืออาทิตย์หน้าอีกครั้งสุดท้ายแล้วนะครับแล้วครูจะมานับเม้นต์นะครับใครตอบเยอะนะครับครูจะแจกเสื้อตัวนี้นะครับ <laughs> เสื้อตัวนี้เลยนะครับ โอเคภูมิ14นะครับนัด15นะ นัดเปลี่ยนใหม่ปันปัน14เพียว14โอเค นัดสรุปเปลี่ยนใช่ไหมครับตอบ14นะนัดนะโอเคนะใช่ไหมครับโอเคเพราะฉะนั้นนะครับ ไหนตอบเท่าไหร่ตอบ14นะครูเอ็กไม่ต้องแบบดึงเวลาเลยนะครับง่ายๆนะครับข้อนี้ก็เลยตอบเท่าไหร่ครับตอบ14นั่นเองครับโอเค เรียบร้อยเรียบร้อยนะครับสำหรับข้อแรกนะครับแล้วข้อนี้นิยมเอาไปออกข้อสอบด้วยทุกคนนะครับเราไปเจอจำนวนไหนก็ตามที่ยกกำลังเป็นหลักพันหลักร้อยนะครับเลขอะไรก็ตามเราใช้เทคนิคนี้ทั้งนั้นในการทำโจทย์เรื่องนี้นะครับโอเคนะครับ โอเคนะเพราะฉะนั้นข้อแรกผ่านไหมทุกคนผ่านไหมผ่านไหมครับผ่านนะผ่านนะโอเค งั้นนะครับข้อแรกทุกคนจดไปนะครับก็ครูเอ็กลืมอะไรไหม <laughs> ลืม exploit ของครูครูจะต้องมี exploit ใช่ไหมครับเขียนเดี๋ยวทุกคนไม่จดไม่จำนะครับ อันนี้นะครับวันนี้คือ exploit ที่1นะครับเรื่องนี้นะครับวนไปเรื่อยๆจนเจอคนที่ใช่นะครับ <laughs> โอเคนะครับนะนี่คือเทคนิคแรกนะทุกคนโอเคนะครับเข้าใจนะครับงั้นไปต่อนะครับอันที่